สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นก็มีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของโควิดวันนี้ก็นิวไฮไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบวกขึ้นมาถึง ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม รายแล้วก็ชีวาวายไปห้าสิบเจ็ดรายก็นับว่าเป็นสถิตินิวไฮไม่หยุดยั้งก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ลิ้นมันรวนไปเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นก็ยัง ไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้เอปารีณาอาจจะหมดสภาพแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านหลังจากที่สุดจะทนแล้วตอนนี้โดยแฮชแท็กอหวรเป็นเหตุครับท่านโดยวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปฝ่ายค้านนั้นก็ได้ไปแจ้งจับเอปารีณาไปเป็นที่เรียบร้อยในข้อหาหมิ่นประมาทปมแฮชแท็กอหวรลั่นถ้าเกิดหากยังไม่หยุดหุบปากประมาณนี้ก็จะเอาเป็นกระทงกระทงไปก็ส่งผลให้บรรดาประชาชนทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าดัชนีแห่งความสุขนั้นจะเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายเหลือเกินครับท่านโดยอนาคตของเอปารีณาในพรรคพลังจะพลังประชารัฐนั้นอาจจะเข้าสู่ การดับแสงในวัยนี้แล้วหรือไม่อย่างไรนั้นเป็นที่น่าติดตามอาจจะต้องอับไปหิไปอยู่กับหมอบางคนหรือเปล่าที่ชี้หน้าคนนู้นคนนี้ว่าเป็นพวกชังชาติหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านแต่ที่แน่ๆวันพรุ่งนี้นั้นม็อบมาแน่ที่หน้าทำเนียบนะครับท่านผู้ชมประกาศเปิดตลาดนัดไล่ประยุทธ์หน้าทำเนียบใครใครขายอะไรก็มาแต่ว่าถ้าเกิดขายขี้หน้านั้นไม่มีขายนะครับท่านผู้ชมไอ้ขายขี้หน้านั้นไม่เก่งจริงทำยากก็เดี๋ยวจะมาแถลงให้ฟังครับท่านส่วนอีกอันหนึ่งก็สั่งหุบปากผู้ใหญ่พลังประชารัฐขอมาสั่งเอปารีณาห้ามพูดโต้วิรัชขอให้จบเรื่องนี้ก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านว่ามันจะหุบปากได้หรือเปล่านั้นก็ต้อง let it be ไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยประวิตรครับท่านผู้ไม่รู้อะไรเลยอัดกันมาชั่วนาตาปีถามไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้อะไรเลยถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงนั้นยังตรึงๆอยู่ในห้วงหัวใจของใครหลายคนอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ประวิตรผู้ไม่รู้อะไรเลยเสียใจถูกตีความคำพูดจะเอาอะไรกันอีกอะไรประมาณนี้ผิดจริงๆแล้วถามนักข่าวแล้วก็ถามว่ามีคำถามอีกไหมนะครับท่านผู้ชมโดยประโยคที่บอกออกมาเมื่อวานนั้นว่าจะเอาอะไรกันอีกประมาณนี้นั้นก็ได้ทำการออกมาโต้ว่าเป็นการถามนักข่าวว่าจะมีอะไรกันอีกมีคำถามอะไรอีกไหมประมาณนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องการแถลงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆอันนี้ข่าวนี้ท่านหากฟังอยู่นั้นอย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่งหัวเราะอย่างเด็ดขาดนะตอนนี้สนธิยามาอีกแล้วครับท่านโดยลิ้วล้อโผล่หัวกระบาลออกมาอีกแล้วสนธิยาสวัสดีร้องกองปราบเอาผิดแกนนำไทยไม่ทนปมสวมหน้ากากอนามัยไม่ถูกต้องครับท่านโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาแถลงไล่เลียงอีกทีแต่ตอนนี้มาที่วิรัชปะทะปารีณาก่อนครับท่านโดยตอนนี้แฟนคลับของเอปารีณาหากลงเข้ามาฟังนั้นท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางเตรียมยาดมไว้ก่อนที่ท่านจะรีบด่วนตายไปในไม่ช้าหรือไม่นั้นก็ let it be ไปก่อนแต่ที่แน่ๆงานเข้าแล้วจ้าเอปารีณาเจอรองหัวหน้าพลังประชารัฐแจ้งเอาผิดโพสต์หมิ่นอหวรหรือว่าวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับท่านผู้ชมประธานวิปฝ่ายค้านนั้นเอ้ยวิปรัฐบาลนั้นก็ได้ไปทำการไปร้องแจ้งความแจ้งจับเอปารีณาผู้ top form ไม่หยุดยั้งกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับท่านโดยเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นงานเข้าอีเอรองหัวหน้าพลังประชารัฐหรือว่าวิรัชรัตนเศรษฐ์แจ้งเอาผิด โพสต์หมิ่นประมาทแฮชแท็กอหวลลั่นถ้าเกิดหากเจ้าตัวยังไม่หยุดพร้อมที่จะดำเนินคดีต่อไปแล้วก็ว่ากันทีละกระทงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามจากนี้ไปว่าคดีความของเธอนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็นหางว่าวอีกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆครับท่านวิรัชรัตนเศรษฐ์จากกรณีที่เอ๋ปารีณาได้โพสต์ Facebook มีข้อความแฮชแท็กอหวลและมีการพูดพาดพิงถึงตนล่าสุดได้รวบรวมพยานหลักฐานจากสื่อต่างๆทั้งคลิปเสียงแล้วก็ที่เป็นข่าวต่างๆนานานั้นเข้าแจ้งความกับตำรวจฐานหมิ่นประมาทผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเอ๋ฟังก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยงไก่นี่ข่าวยังไม่จบฟังดังนี้ไว้เฮ้ยโดยแจ้งความไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งนี้หากเจ้าตัวยังไม่หยุดก็พร้อมที่จะดำเนินคดีต่อไปว่ากันทีละกระทงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองว่ากระทงที่ว่านั้นจะเป็นกระทงเอ่ออะไรที่เกี่ยวกับการลอยกระทงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจแตกหักอ๋ออีกอันหนึ่งก็แนวหน้าปารีณายังนิ่งๆเก่าจริงๆหลังถูกบิ๊กพลังประชารัฐฟ้องหมิ่นแต่ไม่วายติดแฮชแท็กร้อนนะครับท่านก็ไม่ทราบว่าร้อนที่ว่านี้จะร้อนกว่ายมบาลหรือว่ากระทะทองแดงในนรกโลกันหรือเปล่านั้นก็ไม่ได้มีเขียนนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใด แต่มาจากแฮชแท็กอหวลก็ตอนนี้ได้ดำเนินการแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยนะทั้งนี้แม้จะยังไม่มีการตอบโต้แบบดุเดือดจากนางสาวปารีณาต่อประเด็นดังกล่าวแต่เธอก็ยังติดแฮชแท็กอหวลบนวิดีโอของ TikTok ของเธอด้วยนะครับท่านก็แนะนำให้ท่านทั้งหลายก่อนที่จะคลิกลงไปใน TikTok ของเอปารีณานี้ทนจงทำใจไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมท่านอาจที่จะโอ้โห ก็ได้ครับท่านโดยโอ้โหโอ้โหนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีก็เป็นที่จับตามองหรือไม่ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้สั่งปารีณาหุบปากผู้ใหญ่ขอมาสั่งเอปารีณาห้ามพูดโต้วิรัชขอให้เรื่องนี้งดอ่าขอให้พูดงดพูดเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมก็นับว่าตอนนี้ดวงอาทิตย์นั้นอาจจะไม่อัสดงอีกแล้วสำหรับเธอตอนนี้อาจจะเป็นดาวรุ่งนะครับท่านโดยเอปารีณานั้นสำหรับผมนั้นเธอเป็นดาวรุ่งมาตลอดควบคู่กับสิระครับท่าน แต่ดาวรุ่งที่ว่านั้นคือดาวรุ่งพุ่งสู่เมรุนะครับท่านผู้ชมโดยเธอก็ได้ออกมาบอกว่าระหว่างช่วงที่ยังว่างๆอยู่นี้ก็มีการไปงานศพต่างๆนานามากมายก่ายกองก็ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดครับท่านก็ต้องข้ามผ่านมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้สนธิยามาอีกแล้วร้องกองปราบนะครับไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรข้อหาบ้าๆบอๆคอแตกโดยเอาผิดแกนนำไทยไม่ทนสวมหน้ากากอนามัยไม่ถูกต้องครับท่านอันนี้ไม่ได้ fake news แน่นอนโดยอันนี้ท่านต้องอ่านนะครับ แล้วก็ save ไปอ่านได้ผมจะพูดต่อนั้นก็สะอึกพูดไม่ถูกโดยได้บอกว่า กลุ่มอะไรวะเนี่ยแกนนำไทยไม่ทนนะครับท่านผู้ชมได้มีการสวมหน้ากากแบบนี้แล้วก็ตอนสัมภาษณ์นั้นได้ทำการอยู่แบบนี้ถือว่าเป็นการผิดหรือไม่โดยก็ยกเคสของพลเอกประยุทธ์นะครับที่วันก่อนนั้นไม่รู้ว่าสร้างภาพหรือเปล่าในการไม่สวมหน้ากากอนามัยนั้นโดนเคสแรกของประเทศไทยเลยก็โดนปรับเป็นหกค่าปรับตอนนั้น หกพัน ก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีแต่ที่แน่ๆออกมาหาซีนไม่หยุดยั้งสำหรับลิ้วล้อสนธิยาสวัสดีอดีตสมาชิกพลังประชารัฐอะไรก็ช่างมันไปก่อนร้องกองปราบ เอาผิดแกนนำไทยไม่ทนสวมหน้ากากอนามัยไม่ถูกต้องก็ผมไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านก็ต้องข้ามผ่าน Let it be ช่างมันไปก่อนเลยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นประโยคบอกเล่าจะไปลอยเข้าหูใครนั้นก็ ช่างมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้พลเอกประวิตรของผมนั้นไม่ทราบว่าบุคคลคนใดนั้นไปทำให้ประวิตรนั้นเกิดอาการเสียใจครับท่านเอาละเว้ยผู้ไม่รู้อะไรเลยประวิตรถ้าเดินเต้นเอียงในตำนานเสียใจถูกเข้าใจผิดโดยประวิตรเสียใจถูกตีความคำพูดจะเอาอะไรอีกผิดจริงๆแล้วถามนักข่าวมีคำถามอะไรอีกไหมก็ได้มีการออกมาแถลงนะครับท่านผู้ชมหรือบางส่วนใช้คำว่าแถลงนั้นบอกที่จะเอาอะไรกันอีกนั่นก็คือว่าถามนักข่าวจะมีคำถามอะไรอีกไหมอีกหรือไม่อย่างไรประมาณนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะแถไปทางไหนอีกแต่ที่แน่ๆได้มีการพูดถึงบางช่วงบางตอนครับท่านที่ผู้ประกอบการร้านอาหารแสดงอารยะขัดขืนเปิดแคมเปญแฮชแท็กกูจะเปิดแล้วมึงจะทำไมเนื่องจากทนไม่ไหวกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับที่มีการสั่งปิดบ้าๆบอๆคอแตกมั่วไปหมดหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามอันนี้ไม่ได้ความเห็นนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มโดยหลังจากนั้นพลเอกประวิตรได้รู้สึกเสียใจที่ถูกตีความคำพูดจะเอาอะไรอีกผิดโดยซึ่งความจริงแล้วประวิตรหมายถึงการถามกับนักข่าวว่ามีอะไรจะถามอีกหรือไม่ซึ่งเป็นคำพูดที่ประวิตรมักพูดอยู่เสมอหลังตอบคำถามจบอืมก็ออกมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องน่าจะข้ามผ่านไปก่อนเลยเพราะว่าคำตอบ signature ที่ผมได้รับมาเอ่อ อย่างไม่หยุดยั้งเลยนั้นก็คือไม่รู้ไม่รู้นะครับก็ตอนนี้ไม่ทราบว่าจะรู้อะไรบ้างแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนดรทักษิณชินวัตรสักเล็กน้อยนะครับท่านหลังจากที่ลั่นว่ามอบอำนาจให้ผมสิเดี๋ยวผมจะหาวัคซีนให้นั้นก็ไม่ทราบว่าไปจะกระแทกหัวกระบาลพลเอกประยุทธ์หรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทักษิณลั่นกลับไทยแน่แต่เมื่อไหร่จะบอกอีกทีแล้วก็ทำเอาสิระครับท่านณภูเก็ตหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจดิ้นแรงโดยอาจจะบอกว่ากลับได้แต่คงมาแบบอยู่ในห่อก็ไม่ทราบว่าห่ออะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยสิจ้าดิ้นแรงหลังโทนี่เสนอช่วยหาวัคซีนทำนายคงได้กลับบ้านแบบอยู่ในห่อก็เป็นการออกมาบอกว่าเป็นนักโทษหนีคดีอย่างงู้นอย่างนี้มีการเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ทราบว่าหมายถึงใครเหมือนกันนะเอ๊ะทำไมเรื่องนี้มันดูคุ้นๆน่ะโดยหลังจากฟังเรื่องนี้แล้วผมก็นึกถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทของผมขึ้นมาทันทีเป็นเครื่องด่านหน้านิ่งประเทศกูมีเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมประจำสภานั้นเครื่องด่านหน้านิ่งของผมนั้นที่มักจะใช้คำคำว่าดีบอกว่าเฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษก็ไม่ทราบว่าหมายถึงใครผมก็ยังคงข้องใจนึกอยู่สามเดือนสองเดือนเอ๊ะนึกไม่ออกแต่ที่แน่ๆไอ้นี่ออกมาหาแสงอีกแล้วโดยสิระอัดโทนี่เสนอหน้าอวดช่วยหาวัคซีนทั้งที่เป็นแค่นักโทษหนีคดีไร้สัญชาติไม่ต่างจากผีไม่มีศาลทำนายคงได้กลับบ้านเร็วๆแต่มาแบบอยู่ในห่อก็เป็นการออกมาปากเก่งหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมผม confirm ไม่ได้แต่ที่แน่ๆสิระตอนนี้รู้สึกว่าจะได้มีฉายาใหม่คือสิระสี่คูณร้อยครับท่านโดยวิ่งหน้าตั้งไม่ทราบว่าจะไปรีบเข้าเมรุหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีก็เป็นการออกมาหิวแสงกระหายแฟดนะครับท่านผู้ชมจากคนที่ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่โดยใช้คำว่าโทนี่แต่นี้มันใช้คำว่าโทนาฟนะครับท่านผู้ชมโดยผมมักจะ ยกตัวอย่างอยู่เสมอว่าพี่โทนี่ปะทะลุงโทนาฟนั้นไอ้นี่มันเลียนแบบผมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจ โดยสิจ้าครับท่านเจ้าเดิมเจ้าเก่าเลยไม่หยุดยั้งบอกว่านายโทนาฟคนนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่พฤติกรรมที่คนดีๆเขาไม่ทำการออกมาเสนอตัวจะทำการใหญ่เพื่อคนไทย ผมอยากถามว่าทำไมตอนอยู่ในอำนาจไม่คิดจะทำอะไรแบบนี้จนกระทั่งเป็นผีไม่มีศาลไร้สัญชาติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โดยเชื่อว่าสุดท้ายแล้วนายโทนัสจะได้กลับประเทศไทยอย่างแน่นอน แต่จะมาในรูปแบบอยู่ในห่อเหมือนเช่นพันเอกอภิวันวิริยาชัยอดีตสสพรรคเพื่อไทยและอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ถึงแก่กรรมหนึ่งหนึ่งสองในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอะไรประมาณนี้ที่หนีหมายจับอะไรก็เป็นการให้เนื้อที่ข่าวมันก็เยอะเกินไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับช่องผมนั้นรู้สึกว่าช่วงนี้ข่าวขยะมันเยอะเหลือเกินอะไรของมันวะเนี่ย ก็ต้อง let it be ไปก่อนครับท่าน ส่วนตอนนี้ประยุทธ์ผู้ top form ไม่หยุดยั้งนั้น หลังจากที่ครั้งก่อนได้ออกมา เฮ้วิกตอเรียอะไรวัคซีนวัคซีนของมันที่ชู สอง นิ้วดีว่าไม่ได้เหลือนิ้วเดียวนะครับท่านผู้ชมประชาชนอาจจะเหลือนิ้วเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ แล้วก็ทำได้ได้ทำการทำเป็น speak English ครับท่าน take me home country road เขาจะให้บอกว่าซื้อกับข้าวกลับไปกินบ้านเป็นการ take home นั้นอาจจะสื่ออ้อมๆแต่ประยุทธ์ครับท่าน top form ไม่หยุดยั้งเหลือเกิน บอก take me home country road ก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นจะเข้าใจผิดหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ แต่ที่แน่ใจประยุทธ์เอาโผล่หัวกระบาลไปที่ภูเก็ตแล้ว speak English ให้กำลังใจเจ้าเอ้ยเจ้าหน้าที่เย็นนี้รอต้อนรับต่างชาตินะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าไป this is a chair that is a book yes no okay thank you sit down หรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกที แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีโอกาสได้อยู่หน้าจอก็มักจะพูดภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมผมก็ต้องปรบมืออย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเพราะว่าผมชอบเหลือเกินสำเนียงที่ไหนแม่มึงเอ้ยดีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมสปุกนิกสปุกนิกวีอ่าสปุกนิกไฟก็ไปอ่านเป็นสปุกนิกวีสงสัยไม่ค่อยจะรู้จักภาษาโรมันเท่าไหร่หรือเปล่าประชาชนชอบพูดมาแบบนี้ผมก็ต้องเตือนท่านว่าพูดไปเลย หรือจะไม่พูดไปเลยนั้นก็ let it be นะครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ๆวันพรุ่งนี้นั้นอาจจะมีม็อบมาบุกพรุ่งนี้ โดยประกาศเปิดตลาดนัดไล่ประยุทธ์หน้าทำเนียบ โดยใครใครจะขายอะไรก็ขาย ใครใครจะไล่ก็ออกมาไล่ควบคู่กับบลกรายจุดหรือว่าสมบัติบุญงามอนงนะครับที่จะมีแคมเปญสมบัติทัวร์โดยนัดประชาชนทั้งหลายนั้นไปขับรถเวียนรอบทำเนียบ แล้วก็ระหว่างที่ขับรถนั้นให้บีบแตร เพื่อเช็คว่าแต่รถยนต์ของเรานั้นยังคงใช้ได้อย่างดีหรือเปล่า หรือว่าเสียไปแล้วแล้วก็ได้มีการทดสอบสัญญาณไฟกระพริบนะครับท่านผู้ชมทั้งไฟกระพริบทั้งไฟสูงไฟต่ำเลยหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกที แต่ที่แน่ๆรองผบตรเขาก็ได้ออกมาบอกว่า ถ้าเกิดรถมากันเกิน ยี่สิบ คันก็ถือว่าเป็นการชุมนุม ระวังนะอาจจะโดนยึดรถก็ไม่ทราบว่าเป็นตรรกะประเภทไหน แต่ที่แน่ๆม็อบมาพรุ่งนี้ โดยประกาศเปิดตลาดนัดไล่ประยุทธ์หน้าทำเนียบใครใครขายอะไรก็มาอาจสั่งปิดกิจการและเยียวยาจนไม่สนใจผู้ประกอบการขายรายย่อย จนเศรษฐกิจตกต่ำนะครับท่านผู้ชมผมก็เตือนแล้วว่าเป็นไอเดียระดับสมองฝังชิป แต่บังเอิญว่าชิปมันหายก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดี โดยกลุ่มราษฎรยังกล่าวอีกว่าไม่มีเหตุผลที่จะอดทนอีกต่อไปลุกขึ้นกันมาไล่ประยุทธ์และองคพยพเผด็จการด้วยกันในวันที่สองกรกฎาคมหกสี่ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้เวลา สิบหกนาฬิกาหรือสี่โมงเย็นนั่นเองเป็นต้นไปเราจะทำการไปเปิดตลาดนัดกันที่หน้าทำเนียบใครใครค้ามาค้าใครใครขายมาขายใครใครไล่เผด็จการก็มาเจอกันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นใบหน้าที่ประยุทธ์นั้นเหมือนกับว่านั่งซึมเศร้านะครับท่านผู้ชมหรือว่ามองหงอยออกไปข้างนอกอุ้ยตายแล้วตายแล้วแต่เขายังอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมตายแล้วตายแล้วนี่เป็นแค่คำอุทานของผมเท่านั้นเอง ก็เป็นข่าวที่เอามาแถลงเรียนไขข้างต้นครับท่านส่วนตอนนี้ประยุทธ์ถึงภูเก็ตแล้ว speak English ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อ๋ออันนี้อ่านไปแล้วโดยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมความซวยมักจะมาเยือนย้ำผมอยู่เสมอตั้งแต่เห็นข่าวพลเอกประยุทธ์ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆกลับมาที่เอปารีณาสักเล็กน้อยโดยผู้ใหญ่ขอมาสั่งอีเอครับท่านหุบปากเอ้ยไม่ใช่สั่งปารีณาห้ามพูดโต้วิรัชหรือว่าประธานวิปนะครับท่านหรือว่าแฮชแท็กอหวลขอให้เรื่องนี้จบไปแล้วก็งดพูดถึงแล้วโดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความอึมครึมนะครับท่านผู้ชมเอปารีณาลูดซิปปากไม่โต้วิรัชรัตนเศรษฐ์หลังถูกแจ้งความฐานหมิ่นประมาทแล้วก็อ้างว่ามีผู้ใหญ่ขอมาเกรงใจจึงไม่อยากพูดคุยเรื่องนี้แล้วก็ไม่ทราบว่าเกี่ยวกับที่คุณวิรัชออกมาขู่หรือเปล่าว่าถ้าเกิดสมมติอ้าปากแล้วก็กระเดือกขยับมาในทางที่กล่าวร้ายตนเองอีกนั้นก็จะเจอเป็นลายกระทงเลยครับท่านแต่ที่แน่ๆเอปารีณาผู้ท็อปฟอร์มไม่หยุดยั้งครับท่านสสราชบุรีแล้วก็ไปงานศพอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวชี้แจงหลังจากถูกนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลแจ้งความดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทโดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนื่องจากมีผู้ใหญ่สั่งห้ามพูดและเป็นการประสานกันทั้งสองฝ่ายให้เรื่องนี้จบอ่ะจึงเกรงใจไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วผู้สื่อข่าวจึงถามย้ำว่าจะมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับนายวิรัชรัตนเศรษฐ์หรือไม่นางสาวปารีณากล่าวว่าไม่คุยอยู่แล้วก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าไม่คุยอยู่แล้วนี้ไม่ทราบว่าเฉพาะเอปารีณาหรือเปล่าหรือว่าเหมารวมไปเองโดยที่เขาไม่คุยแล้วนี้อาจจะหมายถึงตัววิรัชรัตนเศรษฐ์หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ตอนนี้เอ่อถ้าให้ผมเชียร์สองคนนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ต้องเชียร์ใจไปทางวิรัชอยู่แล้วเฮ้ยวิรัชฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มนะเว้ยเฮ้ยสู้ๆอันนี้เชียร์อยู่ก็ไปที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าใครจะไปให้กำลังใจเอปารีณาบ้างหรือไม่อย่างไรก็น่าจะเหลือน้อยเต็มทีก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆอะไรกันว่าเนี่ยอ๋อล้มแล้วล้มอีกเก๋ไก่สไลเดอร์ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวในโหมดเราส่วนถ้าเกิดเป็นทางด้านเดลินิวส่งเข้าประกวดเข้ามาสุดจะทนวิรัชแจ้งจับปารีณาหมิ่นประมาทปมแฮชแท็กอหวล โดยแจ้งความเอปารีณาหมิ่นประมาทเส้นปมแล้วลั่นหากยังไม่หยุดก็จะเจอเป็นกระทงกระทงไปนะครับท่านแต่กระทงที่ว่านั้นไม่ใช่ว่าเป็นกระทงที่จะเอาไว้ลอยกระทงแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นข้อหานะครับท่านผู้ชมและตอนนี้เอปารีณาก็ทำการลูดซิปปากไปแล้วนั้นก็ไม่ทราบว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆผมโคตรขำเลยหลังจากที่สนธิยาสวัสดีได้ทำการไปแจ้งความกองปราบกับไทยไม่ทนในข้อหาที่ตอนแถลงข่าว ก็ได้ทำการเปิดหน้ากากนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเปิดหน้ากากตอนพูดเล็กน้อยถึงปานกลางนี่จะไปหนักหัวกระบาลเขาหรือเปล่านั้นก็น่าจะจริงหรือจะน่าจะไม่จริงนั้นก็ let it be ข้ามผ่านมันไปก่อนก็เป็นสถานการณ์ที่มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมส่วนท่านใดที่กำลังคิดว่าพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นกำลังจะหลุดจากการเป็นรัฐมนตรีนายกอะไรประมาณนี้นั้นแต่ศาลรัฐธรรมนูญตีตกไม่วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของประยุทธ์เหตุพ้นนายกคสชไปแล้วก็เป็นอะไรกันที่รู้ๆอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าที่รู้ๆนั้นผมก็ไม่รู้นะว่าผมรู้อะไรเออเออใช่เกือบลืมคอนเซปต์ครับท่านก็เป็นไปตามเป้าที่บรรดาประชาชนทั้งหลายคิดไว้โดยนี้ไม่ได้มีการหมิ่นศาลอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะนี่แค่เอามาเสนอให้ฟังแล้วก็ผมเห็นด้วยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่าน ก็อาจจะเป็นการเอาตัวรอดไปก่อนสำหรับการพูดหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็พุ่งนะครับท่านผู้ชมอาจจะอืมทะลุหมื่นในไวๆนี้หรือเปล่านะก็ต้องติดตามอีกทีเพราะตอนนี้ผู้ติดเชื้อรายวันนี้อยู่ที่วันละ สี่พัน กว่า ห้าพัน เกือบทุกวันแล้วโดยวันนี้ก็นิวไฮไม่หยุดยั้งครับท่านสำหรับยอดดับหรือว่าเสียชีวิตนั้นห้าสิบเจ็ดรายกันเลยทีเดียวส่วนยอดพุ่งโควิด ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม รายนั้นก็มีการตั้งคำถามว่าจะมีการเอาพวกวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือว่าสปุกนิกตามที่พลเอกประยุทธ์นั้นเคยคุยไว้ว่าโทรหาปูตินแล้วนั้นโดยปูตินนะครับท่านไม่ใช่ปูยิ่งลักษณ์เพราะถ้าปูยิ่งลักษณ์นั้นพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่กล้าโทรหาเพราะว่าเคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาในตอนที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่และก็มาจากการเลือกตั้งไม่มีสวสองร้อยห้าสิบตัวมายกมือให้นะครับท่านโดยตอนนั้นก็เป็นนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นยิ่งลักษณ์ไปที่ไหนก็จะเจอพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นเดินตามไปทุกที่เลยครับท่านหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ทำการ ยึดอำนาจรัฐประหารปล้นอำนาจผู้หญิงด้วยปลายกระบอกปืนประชาชนทั้งหลายชอบพูดมาแบบนี้ผมก็อยากจะเดินไปเตือนเขาทุกคนเลยนะว่าอย่ามองพลเอกประยุทธ์ของผมผิดไป ให้มองมันให้ถูกต้อง หรือเปล่านะก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยโอ้โหอะไรของมันวะเนี่ย สนั่นเต็มไอจีอ๋อน้ำชาหรือว่าดารานะครับท่านผู้ชมที่เป็นนักร้องนะไม่ใช่ว่าน้ำชาที่เอาไว้จิบแต่อย่างใดโดยสนั่นเต็มไอจีน้ำชาธีรณัฐโพสเสียดายประเทศไทยเศร้าแต่จริงคนบันเทิงแห่เม้นก็ตอนนี้มีกระแสข่าววิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าพวกดาราทั้งหลายแหล่สุดแท้แต่อะไรพวกนี้ผู้มีชื่อเสียงอะไรนี้นั้นจะทำการนิ่งเงียบไม่ออกมาคอเอาอะไรเลยหรือไม่อย่างไรตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะโดนตามขุดตามแบนกันอย่างมากมายก่ายกองครับท่านส่วนอะไรกันอีกวะเนี่ยชีวิตกูจะไม่ไปไหนเลยเมินตอบสื่อเจอประวิตรอีกแล้วโอ้ชีวิตมันเป็นอะไรกันแน่วะโดยบิ๊กป้อมสั่งพับไมค์แล้วก็เมินตอบสื่อปมสสพลังประชารัฐโดดประชุมสภานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการเสนอจากพรรคฝ่ายค้านเมื่อวานนี้โดยชุลมุนวุ่นวายครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหายหัวกระบาลไปจาก ในสภานะครับท่านผู้ชมจนเป็นที่จับตามองว่าทุเรศเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องจับตามองอีกทีว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขณะนี้ถ้ากันแล้วฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครแดนซอมบี้หรือเปล่านั้นก็ไม่ใช่ครับท่านสำนักงาน nutview รีพอร์ตรายงานครับจบการแถลงข่าวจบผิดอีกแล้วขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับท่านส่วนเมื่อวานที่หยุดไปนั้นเนื่องจากว่าโทรศัพท์มีปัญหาแล้วก็ไม่สบายขอบคุณครับ